อันนี้ เราจะขอเสนอเมนู ไชโป๊ผัดไข่ สูตรโบราณนะครับ ฝีมือคุณแม่ เป็นครัวเตาถ่าน นี่ครับแม่ครัวของเรา แม่ครัวนั่งเรียบร้อยมาก เราจะใช้ ไฟอ่อนนะครับ ไม่ต้องแรงมาก
ไฟไม่อ่อนมันก็ไหม้
ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงเนี่ย มันก็ ทำให้ ไหม้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เป็น น้ำตาลปี๊บในสูตรของที่บ้าน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้
อืมสองจานไม่เข้ากัน
แต่น้ำตาลทราย แม่บอกว่าไม่เข้ากันนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บแต่ละบ้านก็วิธีการทำก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ก็ลองไปปรับกันดูแล้วกันนะครับ ว่าใครชอบรสชาติแบบไหน อันนี้เอาไว้กินกับอะไรครับ
ข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้
ข้าวต้มก็ได้ แล้วก็ข้าวสวยก็ได้ อืม กระทะใหม่จังเลยอ่ะซื้อที่ไหนอ่ะ
ตลาด
ตลาด อ๋อ พอดีไม่ได้โฆษณาตลาด ไม่ได้โฆษณากระทะนะครับ นี่เราพามาดู เครื่องครัวระหว่างรอหมูสุก นี่อันนี้ เป็นสมัยพระเจ้าเหานะครับ รุ่นบุกเบิก ตอนนี้นี่หาซื้อไม่ได้แล้ว ราคาแพงมาก
ก่อนดิน
ทนทานมาก แข็งแรง นี่ครับ ของเตา เพราะว่าเวลาทำกับข้าวทีหนึ่ง ต้องเปิดครัวไฟถึงสองเตา ที่บ้านเราจะใช้เป็น น้ำมันหมูนะครับ ที่ผ่านการเจียว มันจะทำให้อาหารเนี่ยหอมสดชื่น แล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่กากหมูลงไปนิดหน่อย ก็เจียวพอให้น้ำมันมันออกลงไปนิดนึง
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
อ้าว จะไม่แล้วเจ๊
ไม่ไม่
คนๆกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ เอาให้พอเหลืองๆไฟก็ประมาณเท่านี้ ถ้ามันร้อนไปก็เอาออกอ่าเสร็จแล้วปุ๊บถ้าน้ำมันเยอะเราก็เอาน้ำมันออก รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เราจะผัดแบบว่า เอ่อ ไม่ให้มันมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หอมแดงซอย ที่อื่นเขาใช้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าของ ที่บ้านใช้เป็นหอมแดงซอย นะครับ อืม ตอนนี้กลิ่นหอมแดง ที่ผ่านการเจียวเนี่ยมันหอม เตะจมูกมากเลยเนี่ยหอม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 มาก แล้วก็คลุกเคล้า ก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับพอให้หอมมันเอ่อสุก ใกล้จะเหลืองแล้วตอนนี้ ต้อง ใจเย็นๆนิดนึงครับ ถ้าใจร้อนแล้วเดี๋ยวแบบเอ่อ อาหารมันจะออกมาไม่สมบูรณ์ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ อืม เสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ไชโป๊ ไชโป๊นี้เราเอ่อทำเองนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาบอกสูตรวิธีการทำไชโป๊ เป็นไชโป๊เค็ม เราทำเอง ก็ผัดไปเรื่อยๆ ถ้ามันเค็มมากนะครับเราก็ ไปเอ่อคั้นน้ำเอา เอ่อ ลดความเค็มออกไปล้างล้างเอาความเค็มออก
ไปล้างไปล้าง
นะครับ มันจะทำให้เอ่อไชโป๊เรามันไม่เค็มมากเท่าไหร่ นะครับ ไฟก็เรายังไม่ต้องเติมไฟนะครับ
เอาไฟอ่อนไฟแรงไหม
ฮะไฟไฟอะไรนะ
ไฟแรงไหม
ไฟแรงมันจะไหม้อ๋อเพราะว่า
ตาล
เราก็พอ
กระเทียมเจียวอะ
อืม
เสียดายใส่ไปหมดแล้ว
เออ
เอาไว้กะทิ
พอมีพอดีที่บ้านมีกระเทียมเจียวเหลืออยู่นะครับ ก็เลยอ่าใส่ไปเลย ทุกอย่างมันสามารถมา ปรับปรุงได้คือหอมกระเทียมเนี่ยถ้าเรามีก็ใส่ลงไปได้เลย เพราะว่ามันยังไงมันก็เข้ากันอยู่ดี นี่ ที่สำคัญ ผงนัว ใส่เข้าไปไม่ต้องกลัว
ไม่ใส่เยอะหรอก
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
ใครบอกกินชูรสมากแล้วผมร่วง ก็ไม่เห็นมันร่วงนะครับ ผมก็ยังเต็มหัวอยู่ แต่ว่ามันก็จะทำให้ โซเดียมมันเยอะเราจะทำให้เรากระหายน้ำ นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเป็นน้ำตาลมะพร้าว เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปผัดนะครับแทนน้ำตาลทราย พอให้มันสุกๆ
กินไหมหวาน
ผัดให้พอหวานๆนิดนึง
มันต้องเอาหวานหวาน
หวานๆนิดนึงนะครับ
ไม่หวานก็ไม่อร่อยหวานนี่ไงรู้ว่าหวานนะเนี่ย
อืมเสร็จแล้วก็ถึงจะค่อย อะไรนะ
ไข่ใส่
ใส่ไข่ ใส่ไข่ อ่าตอนนี้ติดตะหลิวนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลมาติดตะหลิวเดี๋ยวก่อนนะฮะรอแป๊บหนึ่งเปาะ อ่า
อืม
ใส่ลงไป แตะตอกไข่เข้าไปอ่า
อืม
ตอนนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคน เนื้อไข่มันจะได้เป็นเนื้อนะครับไม่ได้แบบว่า อ่า
เละ
เละ มันจะได้แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันเวลาตักขึ้นมามันจะได้รู้ว่าอันนี้คือเนื้อไข่หรือว่าเนื้ออะไร เราก็เอาไอ้เนี้ยมากบกบ
อืม
กบไปรอไปเรื่อยๆ ไชโป๊วผัดไข่นี่ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะครับแล้วก็กินกับข้าวต้มเป็นข้าวต้มกุ้ย โอ้รสชาตินี่สุดยอดเลยครับ เท่านี้เราก็ จะได้ ไชโป๊วผัดไข่สูตรโบราณ เรียบร้อย ตอนนี้ก็รอให้
ไข่มันสุก
ไข่มันสุก นี่เห็นไหมไข่มันก็ยังเป็นแพอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นปะนี่ไข่มันเป็นแพอยู่ มันก็จะดูน่ารับประทานอยู่ กระทะเราเป็นกระทะสแตนเลสอย่างดี หรือว่ากระทะเหล็กก็ไม่รู้ ของเราเน้นความสะอาดครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นครัวเตาถ่าน แต่ทุกอย่างเราต้อง รักษามาตรฐานในเรื่องของความสะอาด สังเกตจากตัว นี่เห็นไหมครับกระทะเรา สะอาดสะอาด ดูตูดดูตูดเดี๋ยวจะหาว่าคุย ตูดก็ตูดก็ไม่ดำนะครับ อืมไม่ใช่ว่าสวยแต่รูปตูดดำปีอย่างนี้ก็ไม่ใช่ นี่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว โอ้น่ากินมากเลย โอ้ พยายามเกลี่ยๆเอาน้ำมันออกมาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเยอะเป็นคีโตไม่ไหว น้ำมันเยอะโอ้เนี่ยแหละโอ้ น่ากินน่ากิน โอ้ยตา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 ย
โอ้ยบ้าละมั้ง
ตายตายเอาโดนด่าเลยเอา เอาเอาเอาโอ้ ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตากันนะครับ ตอนนี้ถ้าหันกล้องไปก็จะเจอตูดคนทำ นี่ ปึ๊บ เป็นไงบ้างครับไชโป๊วผัดไข่ อยากให้ได้กินจังเลยครับโอ้โหหอมมากเลย ครับแล้วเดี๋ยว เมนูต่อไป ทำคลิปอะไรกับคุณแม่แล้วก็ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ ครัวบ้านๆ ขอลาไปก่อนนะครับ นี่ครับขออนุญาตไป มัมมัม ไชโป๊วผัดไข่ก่อนนะครับ